คุณตาวัย 81 ปี ป่วยเป็นมะเร็งปอดฮะนั่งไลฟ์ขายปลาหมึกแห้งฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งลูกชายก็เลยบอกเลยฮะบอกว่าที่พ่อเนี่ยไลฟ์สดขายปลาหมึกเพราะว่าก็อยากหากิจกรรมอะไรทำเพื่อไม่ให้คิดมากแล้วก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆก่อนอื่นไปดูคลิปช่วงที่คุณตาท่านนี้ไลฟ์สดก่อนครับ
ขอบคุณมากครับลูกค้าทุกท่านที่สั่งซื้อปลาหมึกแห้งเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคนแก่อายุ80 ปีอย่างผมปลาหมึกแห้งผมอร่อยมากครับสดสะอาดซื้อ1แถม1เพียง159 บาทเท่านั้นกดซื้อได้ที่ตะกร้าของผมได้เลย
คลิปนี้ครับชายวัย 81 ปีชื่อว่าตาเรียวนะฮะอัดคลิปเสนอขายปลาหมึกแห้งพร้อมกับขอบคุณออเดอร์จากลูกค้าที่สั่งเข้ามาแล้วก็ในคลิปมีข้อความแปะด้านหลังว่าผมอายุ 81 ปีป่วยเป็นมะเร็งปอดวันนี้ผมขายของกินหาเงินรักษาตัวเองอยากช่วยลูกหาเงินเพื่อใช้รักษาตัวเองนะครับคลิปนี้ถูกโพสต์ใน ติ๊กต็อก ครับซึ่งปกติเนี่ยนะครับคุณตาเรียววัย 81 ปีท่านนี้ก็จะไลฟ์ขายปลาหมึกเป็นประจำและหลังจากนั้นเรื่องราวของคุณตาเรียวก็ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับทำให้ก็มีคนเข้าไปสั่งซื้อสินค้าแล้วก็แสดงความเห็นรวมทั้งให้กำลังใจคุณตาเรียวเป็นจำนวนมากก็บอกว่าให้กำลังใจนะคะหายป่วยไวๆมีความสุขมากๆโอ้โหแล้วดูฮะคุณนุ่นคุณผู้ชมโอ้โหคนอุดหนุนกันโอ้โหกล่องเรียงกันเป็นตับเลยนะฮะขณะเดียวกันนะบางท่านก็บอกอุดหนุนไปแล้วขอให้หายไวๆทานแล้วปลาหมึกอร่อยมากเป็นกำลังใจคุณตาค่ะบางท่านบอกว่าเอ็นดูมากสู้ต่อไปขณะเดียวกันลูกชายของตาเรียวฮะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่าผมและครอบครัวขอขอบคุณทุกๆคนในทุกๆกำลังใจและทุกๆคำสั่งซื้อที่สั่งซื้อที่เข้ามานะครับขอบคุณมากๆเลยคุณพ่อดีใจแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมากๆเลยขณะเดียวกันนะทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของลูกชายของคุณตาเรียวฮะซึ่งลูกชายก็บอกว่าคุณตาก็คือพ่อเนี่ยนะฮะตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะเริ่มต้นฮะเหตุผลที่มาไลฟ์เพราะว่าอยากหากิจกรรมทำจะได้ไม่คิดมากเวลาที่พ่อไลฟ์ไม่ใช่ว่าขายปลาหมึกอย่างเดียวฮะร้องเพลงบ้างสวดมนต์บ้างแล้วก็เล่าเรื่องธรรมะก็ขอฝากคนที่เป็นโรคร้ายเหมือนกันอยากให้สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้พยายามหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆสวดมนต์ร้องเพลงทำจิตใจให้สงบอย่าไปคิดถึงมันสู้ต่อไปแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ก็นำเรื่องนี้มาฝากกันนะก็ให้กำลังใจกับทุกท่านด้วยจริงๆไม่ใช่แค่ท่านที่ป่วยนะฮะ บางท่านมีอายุมากขึ้นอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพรวมถึงหากิจกรรมทำเพื่อให้ชีวิตมีความสุขด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว